กระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยงานในพื้นที่และจังหวัดต่างๆเนี่ยเป็นผู้บริหารสถานการณ์ในภาพรวมซึ่งทุกกระทรวงร่วมมือกันนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางหรืออาการหนักที่ต้องดูแลในโรงพยาบาลก็จะมีโรงพยาบาลต่างๆดูแลตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์เช่นที่มศวขณะนี้นะครับซึ่งสามารถจะดูแลเช่นให้ออกซิเจนดูถ้าจำเป็นจริงๆก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งมีระบบต่างๆที่ดูแลอยู่เรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนะครับขณะนี้ระบบของประเทศไทยก็ดูแลในโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามทุกราย ดังนั้นก็จะเข้ามาสู่ระบบการคัดกรอง โดยแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็จะเฝ้าสังเกตอาการในเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในโรงพยาบาลจากนั้นไปเนี่ยเมื่อมีอาการดูแล้วอาการไม่รุนแรงก็จะอยู่ในสภาวะของโรงพยาบาลสนามที่ตรวจสอบอาการเก็บอาการต่างๆเหล่านี้ได้แล้วก็ ทั้งโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลปกติมีการเชื่อมโยงกันโดยตลอดสามารถที่จะส่งต่อผู้ติดเชื้อผู้ป่วยระหว่างกันได้ครับทั้งนี้เนี่ยระบบภาพรวมของประเทศได้กำหนดเรื่องของจำนวนเตียงตำแหน่งและระบบการดูแลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ย มันเป็นพื้นที่สีแดงและมีคนป่วยตรงนี้ค่อนข้างมากเนี่ยตรงนี้เรามีความพร้อมรองรับตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับณขณะนี้นะครับที่ในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยมีโรงพยาบาลสนามเตรียมพร้อมไว้มากกว่า ห้าพัน เตียงนะครับที่ดูแลซึ่งก็สามารถจะดูแลผู้ติดเชื้อได้เรียบร้อยครับในส่วนนี้ครับ ส่วนเรื่องของระบบในการดูแล ก็จะมีระบบในการรับส่งต่อผู้ป่วยระหว่างกันครับ